คืออย่างนี้ค่ะ เนื่องจากเรื่องเมื่อวานนี้มีการตื่นตระหนกนะคะ ในเรื่องที่ว่า
อย่านั่งใกล้กันนั่งห่างกันหน่อย
มีหมายของตำรวจมาที่บ้านลุงพลนะคะ
นั่งห่างๆกันหน่อย
แล้วก็มีประเด็นว่า ทำผิดอีกแล้ว มีหมายมาซ้ำอีกแล้ว จริงๆจะเรียนว่ามันเป็นเรื่องของ เงื่อนเวลานะคะ จะเรียนว่ามันเป็นเรื่องของเวลาก็คือ ขายกับข้าว <laughs> เราก็ขายกับข้าวอย่าโฆษณาเกินจริงนะ ค่ะ ก็มีเรื่องของตั้งแต่ เริ่มแรกนะคะ ที่เราได้มีการมาเคลียร์กันแล้ว คือเรื่อง วันแรกที่เกิดเหตุคือวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ มีทีมนะคะทีมที่ท่านได้ขึ้นชื่อว่าท่านเป็นคุ้มครอง ผู้บริโภคทั่วไปนะคะ ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ลุงพลว่าโฆษณาเกินจริง แล้วก็การโฆษณานั้นไม่ได้รับอนุญาตนะคะ และโฆษณาโดยเป็นชายี่ห้อลุงพลนะคะ หลังจากตรงนั้นมาเราก็มีความ ระส่ำระสายระดับหนึ่งละ ในเรื่องของข้อมูลทั้งหลายว่าบริษัทจะดูแลคนทำงานไหมนะคะ เราก็ได้ให้คำตอบทุกท่านเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2564 เราก็ได้มีทีมกฎหมายของเรานะคะ มาลงพื้นที่เพื่อจะเรียนพบคนทำงานแล้วก็ในรายละเอียดของลุงพลนะคะ ณ วันนั้นน่ะเราก็ได้มีทีมกฎหมายของเรา มารับมอบอำนาจจากลุงพลไปเมื่อมีเหตุฉุกเฉินว่าเราจำเป็นต้องไปให้การหรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งวันนั้นลุงพลก็ได้เซ็นมอบอำนาจไปนะคะ ทุกท่านก็ได้เห็นจากการทำงานของเราแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 20นี่คือเรื่องเดียวกัน หลังจากที่เรามาเซ็นมอบอำนาจวันนั้น เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2564 นะคะ มีจดหมายจากอย.คือ แผนกโฆษณานะคะ ได้มีจดหมายถึง บุคคลสองท่านนะคะ ขอใช้ชื่อช่องแล้วกันนะคะ ช่องพี่บ่าวหอมสุริยันหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ เป็นคุณพล หนึ่งคนก็เป็นแบ่งสองกรณี คือมีการโฆษณาเกินจริง แล้วก็ให้เราไปประสานงานแล้วก็ติดต่อที่อาหารและยาภายในวันที่ 12 พฤษภาคม วันนี้คือวันที่ 20 นะคะ ยังไม่หมดเวลา เราก็ได้รับมอบอำนาจจากพี่บ่าวหอมและลุงพลไปแล้ว ว่าเราจะไปจัดการแล้วก็เคลียร์ในข้อกฎหมายต่างๆให้นะคะ โดยทีมกฎหมาย และเมื่อวันที่ 8 เมษายนนะคะ ที่ผ่านมา ที่ว่าตามหนังสือที่ลงเนาะไม่รู้ว่าหนังสือถึงแต่ละท่านน่าจะไม่นานเนาะลุงน่าจะหลังวันที่ 8 พอสมควรนะคะ ก็มีหนังสือมาถึงลุงพลแล้วก็พี่บ่าวหอมอีกเรื่องของ ตำรวจเรื่องของหมายการโฆษณาโดยไม่รับอนุญาตเช่นกันเพราะเนี้ย และอีกทีหนึ่งคือเมื่อวานนะคะถึงลุงพล มันเป็นหมายเดียวกันเพราะวิธีส่งหมายเนี่ยตามกฎหมายมี2กรณีคือส่งทางไปรษณีย์ซึ่งลุงพลเองได้รับแล้วนะคะแล้วก็ เมื่อวานป้าแตนก็ได้แจ้งกับเจ้าที่ไปแล้วว่า หมายนี้ได้รับแล้วนะคะก็รับทราบแล้วซึ่ง เรียนว่าทั้งหมดเนี่ย ทางบริษัทได้รับทราบแล้วแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะให้ทนายนะคะไปเรียนพบ กับเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อเลื่อนการไปพบตามนัดหมายเนื่องจากทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้ภาวะโควิด -19 ค่อนข้างจะ เป็นที่สำคัญอยู่เราก็เลยจะขอเลื่อนไปก่อนนะคะนัดหมายเมื่อไรเมื่อภาวะเรียบร้อยเราจะนัดหมายอีกทีหนึ่งซึ่งตัวนี้ จะเรียนว่ามันเป็นเรื่องเดิมนะคะมันเป็นเรื่องเดิมที่เราเคยได้รับรู้รับทราบและเราได้แก้ปัญหามาระดับหนึ่งแล้วและบริษัทได้รับทราบเรื่องนี้แล้ว ท่านที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นลุงพลหรือพี่บ่าวหอมสุริยันก็ได้รับทราบแล้วนะคะว่าเราจะมีการดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านไม่ต้องตระหนกตกใจว่ามันเป็นเรื่องใหม่หรือโดนซ้ำโดนซากอะไรนะคะมันเป็นเรื่องของเงื่อนเวลา ตามกฎหมายที่เกิดขึ้นนะคะยังไงก็แล้วแต่ ทุกคนเป็นคนไทยก็ต้องมีหน้าที่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของกฎหมายอยู่แล้วเพราะเนี่ย อาจจะยืนยันว่า โดยข้อมูลของ มาดี้พีช เองก็ได้มีการขออนุญาตที่ถูกต้องแต่ว่าในการนำเสนอด้วยคำพูดที่ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนหมายถึงว่าอาจจะพูดไปเพราะว่าเกิดจากการรีวิวของลูกค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อย่างที่เคยเรียนนะคะว่าเรา เคยเรียนทุกท่านแล้วว่าไม่ overclaim นะคะเพราะเนี่ย ยังขายได้ค่ะยังขายได้นะคะมาดี้พีช เรากรณีที่ขายของไม่ได้คือของ มีโทษต่อผู้บริโภคเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังสามารถขายได้นะคะแล้วก็ทุกท่านก็ยังขายมาโปรโมชั่นได้เหมือนเดิมอย่างเรียนอย่างนี้ค่ะคนที่ซื้อของเราอยู่แล้วก็เป็น FC เราอยู่แล้วได้รับสรรพคุณได้รู้เรื่องสรรพคุณระดับหนึ่งแล้วเราคิดว่าการบอกต่อและการช่วยส่งเสริมการขายอะค่ะก็ยังคงขายได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นน่ะ ยืนยันนะคะว่าการขายมาดี้พีชไม่ได้เป็นเรื่องผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะยังสามารถขายได้ปกติเพราะสินค้าเราไม่ได้มีประเด็นอะไรประเด็นคือแค่ ช่องของพี่บ่าวหอมช่องเดียวที่มีประเด็นเรื่องโฆษณาเกินจริงซึ่งบริษัทก็ได้รับผิดชอบ ที่จะดูแลนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านเนี่ยไม่น่าจะต้องกังวลอะไรใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องการโฆษณาหรือการพูดฉะนั้นขอให้ทุกท่าน แค่บอกชื่อสินค้าแล้วก็บอกโปรโมชั่นขายเลยค่ะถ้าเขาอยากรู้ข้อมูลใดก็ให้เบอร์ call center ไปเลยอย่างที่เคยแจ้งนะคะ ประมาณนี้มี ก็ฝากเรียนยูทูบเบอร์ค่ะสั้นๆก่อนวันนี้เนื่องจาก พี่ก็ไปธุระมาค่ำด้วยก็เลยไม่มีโอกาสได้คุยกันนะคะส่วนคอมมิชชั่นก็ภายใน ถ้าคนที่โอนบัญชีน่าจะมีเงินเข้าบัญชีแล้วล่ะ ส่วนท่านที่เป็นเงินสดเนี่ย รอให้ออฟฟิศส่งข้อมูลมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเคลียร์กันทีเดียวว่า ท่านใดที่ยังไม่เคลียร์เรื่องข้อมูลเรื่องใดๆและยูทูบเบอร์เองเราถึงแม้เรายังไม่ได้ลงรหัสกันนะคะ แต่ว่าท่านใดที่ register เข้าไปเรียบร้อย มีชื่อที่อยู่นั่นแหละคือการลงทะเบียนโดยปริยายนะคะค่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนลุงพลมีอะไรเสริมไหมคะ
ครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ก็ อยากจะฝากเรื่องการทิ้งระยะห่างนะครับ อันนี้ก็คือผมจะถามนะครับว่า สิ่งที่เราปฏิบัติตัวนะครับ อยู่ที่บ้านกกอกนะครับ คือการที่เรานะครับทิ้งระยะห่าง2 เมตรนะครับ ตามที่มีคำสั่งนะครับ อย่างที่เห็นก็คือกล้องเต็มไปหมดนะครับ มีแต่กล้องไม่มีคนนะครับ แต่คนก็ยังไปกองรวมกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทิ้งห่างกันจริง ๆนะครับ อย่างน้อย2 เมตรนะครับ มาอยู่หน้ากล้องก็ได้นะครับ ห่างกัน2 เมตร2 เมตรนะครับ มันก็จะดูเป็นระเบียบ ดีกว่าพวกเราจะไปนั่งรวมกันแบบนั้นนะครับ การทิ้งระยะห่างนะครับ ใส่แมส ล้างเจลแอลกอฮอล์นะครับ สเปรย์แอลกอฮอล์คัดทีคาทิชีนนะครับ เป็นประจำนะครับ ก่อนที่จะหยิบ สิ่งของนะครับ เข้าปากนะครับ นั่นคือการปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ผมอยากจะ ทำความเข้าใจนะครับ กับการอยู่ ทิ้งระยะห่างเนาะตามมาตรการนะครับ ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ให้ข้อมูลนะครับ ในเชิงการปฏิบัติตัวนะครับ ก่อนจะทานอาหารนะครับ รับประทานอาหารนะครับล้างมือให้สะอาดสเปรย์แอลกอฮอล์เป็นประจำนะครับ ใส่แมสนะครับ เวลา ไปอยู่ใกล้กันอย่างผมกับคุณรัชนีก็นั่งห่างกันก็พอสมควรนะครับ ก็ถือว่าปฏิบัติ ตนตาม ระเบียบนะครับ ส่วนเรื่องการขายชามาดี้พีชนะครับ แล้วก็ มาดี้คาบูชา นะครับที่คาริชีนนะครับสเปรย์นะครับ 99.99 นะครับ ก็น่าจะเป็นสินค้าที่ เหมาะนะครับในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญกันอยู่นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรโมชั่นใช่ไหมครับ
นี่เหมือนเดิม
ที่ว่าซื้อ3 ชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับ 1,000 ใช่ไหม
1,000 บาท
1,000 บาทนะครับ
คือโปรโมชั่นยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับ ก็เราก็ ต้องปฏิบัติตามนะครับ ตามกฎระเบียบข้อบังคับนะครับ อย่างเคร่งครัดนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะทำได้มากกว่านี้นะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ เราไม่ต้องกลัวกันถึงขนาดตื่นตระหนกนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ต่อให้ไม่มีโควิด -19 อยู่ๆก็ตายได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวจนเกินไปนะครับ ไม่ต้องวิตกนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ อยู่ในพื้นที่นะครับ ระวังตัวกันเกิน 100% อยู่แล้วนะครับ ส่วนคนที่เขามานะครับ เขามาเยี่ยมนะครับ เป็น FC ที่เข้ามาเยี่ยมเรานะครับ ผมก็ได้กำกับเนาะกำกับแล้วก็กำชับกับยูทูบเบอร์รู้แล้วว่า ใครที่จะเข้ามาถ่ายรูปกับลุงพลป้าแตนนะครับ หรือว่ามาทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะ เน้นให้เขาใส่แมสแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนที่เขาจะเข้ามาถ่ายรูปใกล้กับเรานะครับ ส่วนเรื่องของ หมายเรียกนะครับ หมายเรียกหรือว่าหมายอะไรที่มาส่งให้ผมนะครับ ผมก็คงให้เป็นหน้าที่ของทนายทางมาดี้พีซนะครับ ได้ติดตามนะครับทำทุกอย่างให้ เพราะฉะนั้นยูทูบเบอร์ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องการ ขายนะครับ เพราะว่าคุณรัชนีได้ย้ำเสมอว่าการขายโฆษณานะครับของมาดี้พีซนะครับ อย่า overclaim ก็ว่าง่ายๆก็คืออย่าว่าเวอร์เกินเหตุนะตามภาษาบ้านเฮา นะครับ คือเราจะ ใช้แบรนด์ของมาดี้พีซนะครับ เป็นตัวขายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าชามาดี้พีซดังระดับโลกอยู่แล้วนะครับ ดังไปถึงเมืองนอกนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ ยิ่งถ้าเป็นช่วงนี้นะครับ ช่วงที่เรา แทบจะไม่มีกิจกรรมอะไรเลยนะครับ เราก็สามารถนะครับที่จะกระตุ้นนะครับ การขาย ชามาดี้พีชนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นการส่งถึงบ้านโดยที่พวกเราต้อง ไม่ได้ทำอะไรที่มากมายนะครับ ก็ ลุงพลเองก็ขอฝากนะครับ ขอฝากเรื่องการอยู่รวมกันนะครับ การทิ้งระยะห่าง อยากจะฝากว่าไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไปนะครับ มันจะทำให้พวกเราอยู่กันแบบเราระวังจนเกินไปอ่ะนะมันดูแบบ อันนี้ บอกตรงๆเลยนะ มันดูขัดหูขัดตายังไงไม่รู้ผมเคยเห็นแบบว่าอยู่กันแบบเราก็ป้องกันกันอยู่แล้วนะครับเราก็ป้องกันกันอยู่แล้ว เพียงแต่ คำสั่งบางอย่างอ่ะมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปมากนะครับ เราว่าให้ทำกิจกรรม อยู่รวมกันได้ไม่เกิน2 คนอย่างเงี้ยผมเนี่ย ครอบครัวผมมีอยู่4 คนอ่ะผมจะไม่แยก แม่ลูกพ่ออย่างเงี้ย ก็ไม่นั่งห่างกัน8 คนเลยครับ นะ8 เมตรอ่ะทิ้งระยะห่างงั้นก็โออยู่ห้องหนึ่งพ่อก็อยู่ห้องหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งการ์ดสูงเข้าไว้นะครับ ป้องกันใส่แมส เจลสเปรย์แอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับ ยิ่งเป็นทีคาทีชีนะครับ ติดกระเป๋าได้เลยนะครับ เพราะออกแบบมาติดกระเป๋าอยู่แล้วนะครับ เหมาะมากนะครับ ผมก็ติดรถไปด้วยเนี่ยผมไม่ได้เอาลงมาแต่ผมติดรถไว้เพราะว่า เพื่อป้องกันมันอย่างเงี้ยมันมีเจลตั้งอยู่ทั่วไปมีครับแมสก็มี FC ส่งมาให้นะครับ ส่งมาให้นะครับสำหรับ ยูทูบเบอร์นะครับที่ไม่มีนะครับที่ไม่มีอ๋อหาอันนี้ใช่ไหม <laughs> ที่ไม่มีแมสนะครับ ก็มาขอได้นะครับ จนกว่าแมสจะหมดนะครับ ก็เป็นเรื่องดีนะครับที่ทุกคนนะครับให้ความร่วมมือนะครับ FC ก็เป็นห่วงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ได้ส่ง แมสมาให้นะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ด้วยความรักนะครับ ก็สำหรับลุงพลเองก็ ขอฝาก เรื่องการขายชามาดี้พีชนะครับ การ ที่มีหมายมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น บ่าวหอมสุริยันนะครับ หรือว่าลุงพลเองนะครับ ที่ว่ามีการ โฆษณาเกินจริงนะครับ ก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของทนายทางมาดี้พีชนะครับ ที่จะติดตามนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เรายังขายได้ปกตินะครับ เชื่อว่า ช่วงนี้ยอดอาจจะพุ่งเนาะเพราะว่ามันอยู่ใน จุดที่ทุกคนก็ห่วง นะครับ รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับ เผลอๆผมแทบจะไม่กล้าเดินตลาดกันก็ได้ <laughs> ก็ว่าได้นะครับ เพราะยังไงเขาก็ต้อง ยัง คนที่ส่งสินค้านะที่เป็นเขาวิ่งส่งสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเคอรี่หรือแฟลชอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะต้องทำงานหนักขึ้นนะครับ พวกแกร็บพวกอะไรเนี่ยทำงานหนักขึ้นแน่นอนต้องส่งสินค้านะครับ แทบจะทุกบ้านเลขที่นะครับ นะ แล้วก็ถือโอกาสนี้นะครับ จังหวะนี้นะครับ ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนะครับ ในเครื่องมือที่เรามีติดมืออยู่แล้วนะครับ ใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า เราต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน นะครับ ถ้าตราบใดที่ยังมียูทูบเบอร์นะครับ ที่อยู่บ้านลุงพลในจำนวนที่ไม่น้อยนะครับ30 ช่อง 40 ช่องนะครับ ก็เป็นการสื่อนะครับ สื่อถึง คุณภาพนะครับ ที่พวกเรายังเป็นปึกแผ่นกันอยู่นะครับ มันก็จะเป็นภาพพวกนี้นะครับ ที่อยู่กับเราไปอีกนานแสนนานนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทางมาดี้พีซนะครับ ที่เป็นห่วงใยนะครับ ที่มีความห่วงใยนะครับ กับ ทุกคนที่อยู่ร่วมกับลุงพลนะครับ ก็อยากให้มีรายได้กันทุกคนนะครับสำหรับตัวลูกค้าเองนะครับ FC เองนะครับ ก็อยากได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับ เข้าไปใช้นะครับ เข้าไปดื่มนะครับ ก็ขอบคุณคุณรัชนีนะครับ ขอบคุณทีมงานมาดี้พีซด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสลุงพลแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ ก็ยังเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ท่านก็ได้ เดินทางมา เดือนนี้ก็น่าจะหลายรอบแล้วนะครับเพราะด้วยความห่วงใยนะครับว่า พวกเราจะอยู่กันแบบ เรียกได้ว่าอยู่กันแบบ หวาดระแวงจนเกินไปเนาะผมก็อยากให้พวกเราทุกคนนะครับทำตัวปฏิบัติตัวปกติของพวกเรานั่นแหละครับ นะครับ ไม่ต้องไป กังวลอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นคนพูดตรงแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเราไม่ได้ไปพาดพิงหรือไปว่าอะไรใครนะครับเราก็จะปฏิบัติตามนโยบายนะครับของทางภาครัฐต่อไปนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ก็ขอบคุณลุงพลนะคะย้ำว่าลุงพลย้ำว่าทุกท่านปฏิบัติ ยกการ์ดสูงตามมาตรการของหน่วยงานราชการที่แนะนำนะคะเมื่อกี้ได้คุยกับส่วนของที่ดูแลเรื่องความป้องกันเรื่อง โควิด -19 ของจังหวัดมุกดาหารของตำบลเราเองก็แล้วแต่เนี่ยค่ะท่านก็บอกเราว่ามาตรการจะเปลี่ยนแปลงเป็นรายวันหรือรายชั่วโมงแล้วแต่ภาวะที่จะเกิดขึ้นนะคะก็ย้ำให้ทุกท่านน่ะก็ปฏิบัติตามนะคะส่วนในเรื่องของมณิพีก็ต้องขอบคุณทุกท่านเหมือนกันนะคะที่ดูแลช่วงนี้ช่วยกันเถอะค่ะช่วยกันทำยอดเพราะว่า ยังสามารถขายได้ในบางช่องในยูทูบเบอร์บางช่องได้ตื่นตระหนกเกินไป แล้วมาไลฟ์สดนะคะให้เกิดการตื่นตระหนกว่าขนาดว่าไม่กล้าโชว์เบอร์โทรขนาดว่าไม่กล้าโชว์กล่องเนี่ย มันไม่ใช่นะคะไม่ใช่ประเด็นนั้นเพราะเนี่ยอย่างที่เรียบเรียงให้ท่านเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีพัฒนาการของเวลา ไม่ใช่ว่ามีคนร้องทุกข์กล่าวโทษและเรื่องจะจบภายในวันนั้นเพราะเนี่ย มันจะต้องมีเวลาเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้มันคือเรื่องเดิมๆนะคะอย่าได้ไปกล่าวว่า หมายเพิ่มเติมอีกแล้วทำผิดอีกแล้วไม่ใช่นะคะมันคือเรื่องเดิมซึ่งผิดก็คือผิดเราก็ยอมรับเราก็ไปชี้แจงแก้ไขกันแล้วก็แก้พร้อมแก้ไข คนที่ผิดแล้วแก้ไขอ่ะสังคมให้อภัยหมดแล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ชี้แจงรายละเอียดมากเพราะว่าเราก็รอเรื่องทางการมาซึ่งเขาก็ส่งมาตามลำดับอยู่แล้วเพราะเนี่ย ให้ขายได้นะคะบอกเบอร์โทรได้บอกโปรโมชั่นได้ บางท่านขนาดบอกว่าไม่กล้ากระทั่งยกกล่องต้องเอาป้ายออกนี่ เราไม่ได้ขายยาบ้านะคะจะได้กลัวขนาดนั้นคือเราขาย product ที่มีคุณภาพคือทุกท่านได้ทานแล้วค่ะเพราะเนี่ย ถึงย้ำพี่ต้องย้ำทุกครั้งว่าเวลาขายของเนี่ยไม่ต้อง overclaim เพราะว่าเราอ่ะ จะเรียกว่าเราเป็นจุด ที่ทุกท่านเป็นห่วงอ่ะต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะคะเป็นจุดที่ทุกท่านเป็นห่วงเพราะเนี่ยเราเกิดอะไรขึ้นทุกท่านก็เป็นห่วงช่วยสอดส่องช่วยร้องเรียนเราแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ช่วยสอดส่องและร้องเรียนเรานะคะแต่ว่าเราเองเนี่ยก็จะพยายามปฏิบัติตามหน้าที่ที่พึงมีพึงได้ของเราเพราะเนี่ยเรียนยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะขายได้เหมือนเดิม กล่องยกได้โปรโมชั่นบอกได้เบอร์โทรบอกได้นะคะมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้ากรณีที่ขายไม่ได้บอกไม่ได้นี่คือสินค้ามีปัญหานะคะสินค้าไม่มีคุณภาพสินค้าไม่ได้รับมาตรฐานแต่เคสของเราคือแค่จุดเล็กๆเองแล้วก็ไปตีประเด็นกันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ งั้นวันนี้เราต้องขออนุญาตตามนี้เนาะลุงเนาะมันมืดแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องด่วนเรื่องนึงแต่ว่าช่วงนี้พี่ จากกรุงเทพมา วันนี้วันที่14แล้วล่ะครบแล้วก็น่าจะอยู่ตรงนี้อยู่เพราะว่ามีภารกิจที่ต้อง ดูแลผู้ป่วยอยู่หลายท่านนะคะก็ขอขอบคุณถ้ามีอะไรคุยกันแล้วก็เรื่องของ ค่าใช้จ่าย intensive ทั้งหลายค่าตอบแทนของท่านค่ะ เดี๋ยวเรามาลงทะเบียนแล้วก็ดูลงทะเบียนถ่ายรูปกันนิดนึงเนาะพี่จะได้ชัดเจนเรื่องลงทะเบียนแล้วก็เดี๋ยวให้น้องอ้อกับวรชัยช่วยประสานงานค่ะ ตามนี้นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีใครสงสัยจะถามอะไรไหมครับ นะครับ ถามไหมเอ่ยถาม
มีไหมคะ ไม่มีปัญหาอะไรยาย ยายจำลองบอกไม่มีปัญหาอะไร ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะไม่มีอะไรแล้วขอบคุณมากขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเหลือแค่นี้ก็ว่าลูกค่ะ ก็มืดละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาคุยด้วยนะคะ เรื่อง
หน้าเอกสารส่งวันนี้พรุ่งนี้น่าจะไม่ถึงมะรืนอ่ะเอกสารจะชัดเจนเพราะว่ามันเยอะไง
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุย
เยอะมากแต่คุยกันได้
เรื่องเอกสาร ค่าคอมอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะวันนี้ค่ำแล้วนะคะก็กราบขอพระคุณนะคะพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆช่องทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ ให้ความสนใจนะคะในจุดนี้ก็คือเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะก็ขอบพระคุณค่ะ
เอาสักก่อนมาครับ
ก็หมายความว่าค่าคอมปกติถ้าจะโอนเข้าบัญชีก็ไม่ได้โอนแล้วใช่ไหมฮะที่มารับ
โอนค่ะ
โอนเช่นเดิมนะคะแต่ว่ามันจะมีบางช่องที่แบบว่าเข้ามาใหม่แล้วทีนี้เรายังข้อมูลเรายังไม่ครบนะคะ เราก็ต้องการข้อมูลที่ใช่ค่ะเราอยากให้คือเราจะมาไล่เรียง ลงใหม่อีกรอบนะคะแล้วก็จะมีการถ่ายรูปนะคะเก็บไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณสำหรับคำถามนะคะ
สำหรับผู้ที่โอนก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังโอนเหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่น้องที่จ่ายเงินสดก็จ่ายเงินสดเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่อยากจะลงทะเบียนใหม่นะครับเพราะว่ายูทูบเบอร์ท่านมาใหม่ก็มีนะครับ
ก็มีค่ะ
ครับผม
ยังไม่ครบนะคะ
เป็นวันพรุ่งนี้นะครับเนาะนะครับ
ขอบคุณครับ
เราเสียบที่เครื่องมันเลย